ให้มึงเอาตังค์มาดิ
เดี๋ยวกูยังไม่รู้จักมึงเลยมาขอตังกูได้ไง
ซื้อครับมึงอย่าเหือ ให้เบนรับน้องหน่อย
ได้ไอ้ส้ม
อาได้นาลอชิแม่กูรอได้
เฮ้ย ไม่นะ
เอาลูกแม่มาหาแม่มา
แม่ไม่ได้เรียกผมหรอ
อย่าเอาแต่ใจทำการบ้านตากผ้า ให้แม่ด้วย แล้วก็เล่นกับน้องด้วย
ผมไม่ทำแม่เห็นใจน้องมากกว่าผมแม่ไม่รักผมเลยแล้ว ผมจะพูดคำต่อไปนี้
ปิดดีโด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 แล้วเป่าคาถา
นี่เจ้ากระต่ายน้อย เปิดประตูน้อยสิ ก๊อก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 ขอฉันเข้าไป
นี้มึงพูดอะไรวะ
ได้จะให้พูดอีกใช่ไหม
똑똑 누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라.
ทุกคนครับจำได้ไหมครับผมไอ้ตะลุงฝรั่งคนนี้
มีใครรู้จักตัวละคร 2 ตัวนี้ไหมครับ บางคนก็บอกมันก็คือบัตกับวูดดี้ไงพี่จากเรื่อง
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น